ตอนที่ หกร้อยสิบเก้า ชื่อตอนว่า เงื่อนไข ฉันเองก็ไม่รู้ มันน่าจะเป็นเพราะพลังของทั้งฝ่ายมันรุนแรงเกินไป ผู้นำนิกายจืดหยวนได้ไอออกมาและกำลังจะพูด แต่ก็มีคนรีบวิ่งเข้ามาจากด้านนอก คนคนนั้นคือลู่ซื่อจี้ ท่านหลิน สายลับของพวกเราได้ข่าวกลับมาแล้ว ใบหน้าของลู่ซื่อจี้พลันลุกลี้ลุกลน เธอรีบเข้ามาและชี้แจงออกไปในทันที เกิดอะไรขึ้น สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง หลินเฟิงได้ถามออกไป ลู่ซื่อจี้หายใจเข้าลึกๆและกล่าวว่า ตามการรายงานของหน่วยสอดแนมพบว่า สายลับหลายคนที่พวกเรามอบหมายออกไปก่อนหน้านี้ ได้ถูกไล่ล่าโดยอีกฝ่าย มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รอดชีวิตกลับมา แต่ก็มีหลายคนที่บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันถาม หลินเฟิงต้องการที่จะฟังเหตุผลหลักๆที่เกิดขึ้น มีการกล่าวว่ากลุ่มพันธมิตรแห่งความมืด องค์กรนักฆ่า และฮั่วหยุนจง ร่วมมือกันจริงๆ ทั้งหกสำนักได้ถูกทำลาย และผู้ที่เหลือรอดกว่าครึ่งหนึ่ง ยอมจำนนเพื่อเข้าร่วมกับพวกเขา นอกจากนี้กลุ่มของปิงหยวนจงและจือหยวน ยังสูญเสียกำลังรบไปมากกว่าครึ่งเช่นเดียวกัน การสูญเสียครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง ลูซือจีได้พูดออกไป เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้ และหันไปมองที่เหล่าสมาชิกจากนิกายจือหยวนและปิงหยวนจง มันเป็นความจริงสินะ การประชุมครั้งก่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยงั้นหรือ หลินเฟิงไม่เข้าใจ น่าจะไม่ ลูซือจีได้ส่ายหัว หลินเฟิงกุมศีรษะของเขาและพูดว่า แล้วพวกนายรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงได้เข้าโจมตีพวกเราก่อน มันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลมากที่จะกล่าวว่าเนื่องจากทั้งสามฝ่ายนั้นได้ร่วมมือกันจัดการกับหกสำนัก นิกายจือหยวนและปิงหยวนจง ผู้ที่รับเคราะห์ต่างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในกรณีนั้นพวกเขาสามารถโจมตีหลินเฟิงได้แล้วด้วยซ้ำ แต่ในอีกด้านหนึ่ง พวกเขากลับไม่ทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ ด้วยความสงสัยของหลินเฟิง ทันใดนั้นก็มีอีกหนึ่งคนวิ่งเข้ามา และพูดอะไรบางอย่างข้างๆหูของลู่ซือจี้ จากนั้นก็ออกไปอย่างรวดเร็ว เกิดอะไรขึ้น หลินเฟิงได้ถามออกไป ลู่ซือจี้ได้มองออกไปที่หลินเฟิง จากนั้นก็หันไปที่นิกายจือหยวนและปิงหยวนจง ใบหน้าของเธอพลันขุ่นมัว และไม่แน่ใจ เธอไม่รู้ว่าจะพูดออกไปอย่างไรดี บอกมาได้แล้ว หลินเฟิงพลันเค้นหาคำตอบ ในที่สุดลู่ซือจี้ก็ก้าวเข้าไปหาหลินเฟิง และพร้อมกับกระซิบบางอย่างที่ข้างๆหูของเขา ตามข้อมูลที่ได้มา มีผู้นำหลายคนในกลุ่มพันธมิตรแห่งความมืด ดูเหมือนว่าคนที่ทำให้พวกเขาเลือกลงมือเช่นนั้นก็คือเสี่ยวหยาง ลู่ซือจีได้พูดออกไปเบาๆ เธอรู้ความสัมพันธ์ระหว่างหลินเฟิงและเสี่ยวหยางดี เธอเองก็อยู่ที่นั่นในตอนนั้น เสี่ยวหยางออกจากกลุ่มและเข้าร่วมกับสหพันธ์แห่งความมืด ดังนั้นลู่ซือจีจึงลังเลว่าจะพูดดีหรือไม่ในตอนแรกๆ พูดต่อสิ หลังจากที่หลินเฟิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็บอกให้เธอพูดต่อ ว่ากันว่าเมื่อกองกำลังหลักทั้งสามร่วมมือกันแล้ว พวกเขาก็มีข้อเสนอที่จะโจมตีเทียนกงของพวกเราก่อนเป็นอันดับแรก แต่เสี่ยวหยางนั่นแหละเป็นคนที่ปฏิเสธ เขาเสนอให้โจมตีสำนักอื่นๆก่อน ลูซือจีได้พูดขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่สายลับได้รับกลับมา ฉันเข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าเสี่ยวหยางยังคงห่วงใยพวกเราอยู่ละมั้ง เมื่อได้ยินข่าวเช่นนี้ หลินเฟิงก็คิดในใจ มันมีความปิติยินดีเกิดขึ้นบนใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าหมอกควันในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ได้สลายหายไปหมดแล้วก็เป็นได้ เขาคิดว่าเสี่ยวหยางตัดเยื่อใยแล้วจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าเสี่ยวหยางยังมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย ท้ายที่สุดแล้วพรสวรรค์ของเขาคือวิญญาณที่ชั่วร้ายในโลกของเขา มันไม่สามารถเป็นน้องเล็กที่อยู่เบื้องหลังของหลินเฟิงได้ตลอดไป เอาล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว หลินเฟิงคิดถึงเรื่องนี้ และก็กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม สิ่งนี้ทำให้นิกายจือหยวนและปิงหยวนจงรู้สึกงงงวยมาตลอด อะไรทำให้เวลานี้เขายังคงยิ้มออกมาได้กันนะ สิ่งที่ทำให้พวกเขาสงสัยมากขึ้นกว่านั้นก็คือ สิ่งที่ลู่ซื่อจี้พูดกับหลินเฟิงต่างหาก พวกท่านทั้งสอง ข้าสามารถตกลงตามคำขอของพวกท่านได้ และเริ่มการขายชิปพรสวรรค์นี้ให้กับพวกคุณได้เลย แต่เราจะมอบให้เฉพาะผู้ที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และสำหรับเรื่องที่ทั้งสองนี้ ผมก็สามารถสัญญาได้ว่าพวกเราจะเป็นพันธมิตรของกันและกัน แต่พวกเราจะต้องอยู่ภายใต้การนำของชื่อเทียนกงเท่านั้น หลินเฟิงพันคุ้นคิดอยู่สักพัก ก่อนที่เขาจะกล่าวข้อสรุปของเขาออกมา รับทราบ ผู้นำทั้งสองตกลงในทันที แต่ว่าเมื่อทั้งสองตัดสินใจแล้ว หลินเฟิงก็พูดขึ้นมาทันที มีอะไรอีกกันหรือ พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่หลินเฟิงกำลังจะพูด หลินเฟิงหยุดครู่หนึ่งและกล่าวว่า แต่พวกคุณมอบอะไรให้กับพวกเราได้บ้าง เออ คำถามนี้ทำให้ทั้งคู่ถึงกับงง พวกท่านกำลังถูกทั้งสามฝ่ายตามล่า ถ้าพวกท่านร่วมมือกับผม ผมจะต่อสู้กับพวกเขา และนั่นก็จะทำให้พวกเราพบกับปัญหา ถึงอย่างนั้น พวกเราก็จะต้องหาผลประโยชน์ร่วมกัน พวกคุณคงไม่คิดว่าพวกเราจะเห็นด้วย โดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลยใช่ไหม พวกเขามองหน้ากันและกัน พร้อมกับลังเลครู่หนึ่ง แล้วพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเราไม่รู้ว่า แล้วว่าแต่สำนักของท่านต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ พวกท่านมีอะไรจะให้อย่างนั้นหรือ หลินเฟิงจ้องมองออกไปยังผู้นำของนิกายจือหยวน ผู้นำนิกายจือหยวนเป็นผู้หญิงที่อยู่ในชุดยาวสีม่วง พร้อมกับผ้าคลุมหน้าที่ยากจะจินตนาการว่าเธอเป็นคนแบบไหนกันแน่ หลินเฟิงรู้มาจากราชามังกรแห่งกาลเวลาว่า คนเหล่านี้ที่สามารถปิดผนึกตัวเองในสมัยโบราณ หรือในสมัยที่ห่างไกลกว่านั้นได้ พวกเธอย่อมมีสิ่งล้ำค่าที่สุด เทียบเท่ากับสวรรค์ได้ โดยพลังที่ไม่มีสิ้นสุด มิฉะนั้นจะไม่สามารถปิดผนึกได้เป็นเวลานานขนาดนั้น และสามารถกลับมามีชีวิตใหม่ได้ในยุคปัจจุบันแบบนี้ ทุกคนควรจะรู้ว่าในยุคภัยพิบัติเมื่อนานมาแล้ว กองกำลังต่างๆ ต่างก็ปิดผนึกตัวเองในแต่ละครั้ง และรอคอยอนาคตที่จะมาถึง ในเวลานี้ผู้นำปิงหยวนจง ได้กล่าวนำขึ้นมาว่า ข้าจะบอกความจริงกับพวกท่าน ว่าพวกเราไม่มีสมบัติใดๆแล้ว สมบัติชิ้นเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ หัวใจแห่งพระเจ้าเหมันที่ได้รับสืบทอดมา หัวใจของพระเจ้าเหมันมันคืออะไรกัน หลินเฟิงตกใจและมีความอยากรู้อยากเห็นว่ามันคืออะไร หัวใจของเทพเจ้าเหมันกล่าวกันว่า เป็นต้นกำเนิดแห่งยุคน้ำแข็งทั้งปวง มีพลังแห่งการปิดผนึกด้วยน้ำแข็งที่ไม่มีสิ้นสุด แต่มีเพียงผู้สืบทอดแห่งพลังน้ำแข็งเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ หลินเฟิงก็เข้าใจบางอย่าง และพูดกับตัวเองว่า มีพระเจ้าแห่งน้ำแข็งอยู่ในโลกแห่งนี้หรือไม่ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น หัวใจเทพเจ้าเหมันจะช่วยอะไรกับพวกเราได้บ้าง หลินเฟิงส่ายหัว และโยนคำถามนี้กลับไปอีกครั้ง ผู้ที่เหมาะสมกับพลังแห่งน้ำแข็งเท่านั้น ที่สามารถเข้าไปในพื้นที่ของเทพเจ้าแห่งเหมันได้ เพื่อดูว่าพวกเขาจะได้รับมรดกจากเทพเจ้าได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับมรดกใดๆ แต่คนที่มีคุณสมบัติน้ำแข็งแล้ว ก็มีโอกาสใหม่ๆ ที่จะได้เปิดรับมากมาย แต่สำหรับประเภทของสิ่งตอบแทนนั้น พวกเราไม่รู้ อาจจะขึ้นอยู่กับโชค หรือว่าดวงชะตาก็เป็นได้ แต่มีเพียงสิบแห่งเท่านั้น ที่รองรับพลังสำหรับหัวใจแห่งน้ำแข็งได้ในทุกๆปี เราสามารถนำท่านไปยังที่แห่งนั้นได้สามที่ ผู้นำของนิกายปิงหยวนจงได้กล่าวขึ้น ดี หลังจากได้ยินเช่นนั้น หลินเฟิงก็ตอบตกลงในทันที จากนั้นหลินเฟิงก็ยังคงมองไปที่ผู้นำนิกายจือหยวนและกล่าวว่า แล้วท่านล่ะ เราไม่มีสิ่งที่ทรงพลังเช่นนั้น แต่นิกายจือหยวนของพวกเรา มีสมบัติที่หาได้ยาก ชื่อว่าสมบัติแห่งตำหนักจือหยวน ผู้นำนิกายจือหยวนได้กล่าวออกมา งั้นมันมีคุณสมบัติอย่างไรเล่า ช่วยกล่าวให้ฉันฟังหน่อยสิ หลินเฟิงดูอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษ ความมหัศจรรย์ของสมบัติแห่งตำหนักจือหยวน คือผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามา จะได้รับสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ตามโชคและดวง และพลังวิญญาณของพวกตน ส่วนความแข็งแกร่งและหน้าที่ของสมบัตินั้น ก็ขึ้นอยู่กับการสรรสร้างของแต่ละคน ผู้นำนิกายจือหยวนได้กล่าวออกไป ดี งั้นถือว่าพวกเรายอมรับข้อตกลง หลินเฟิงได้พยักหน้าด้วยความพอใจในทันที